6 โมงเช้า ข้างล่างนั้นเป็นทางของ ทะเลหมอก และ กำลัง เกาะแก่ง สีขาวนั้นหมอกทั้งหมด รถจอดข้างล่าง ขึ้นมาเช้ามาอยู่บนระเบียงก็ได้เห็นแล้ว ไม่ต้องเดินทาง ด้วยเท้าเหมือนที่อื่น นั่นครับ อาจารย์ยังอยู่ นี่แปลงผักที่ชาวบ้านปลูก จริงๆทะเลหมอกมีแต่ตอน3 ทุ่มแล้วเมื่อคืนแต่มันถ่ายรูปไม่ได้ มันต้องกล้องเทพ ตรงนี้สวยนะเหมือนเกาะแก่งในทะเลจริงๆนี่ครับ รถจอดถึงที่ วันนี้มากับวีโก้เจ้าเหนือ จบด้วยภาพที่สวย 12 นาฬิกาตรงนั้นจะเป็นสะเมิง ถ้ากลางคืนจะมองเห็นไฟอยู่ ลงจากนี่ไปประมาณ10 กว่ากิโลสะเมิง นี่เลยครับ เมื่อคืนนี้ขี่รถไปซื้อเหล้าที่สะเมิง
เหงือกบวมครับเหงือกบวม
ตรงนั้นสะเมิง ส่วนตรงนี้ 12 นาฬิกาเหมือนกันตรงไปตรงหุบเขานู้น แต่ตรงนี้จะไกลหน่อยจะเป็นหางดงสันปะตอง นี่เป็นบ้านของชาวบ้าน ข้างบนนั่นเป็นที่พักเมื่อคืนนี้ของโครงการหลวง เปิดให้คนข้างนอกเข้ามา เที่ยวแล้วก็นอนพักได้ จริงหมอกนี่ขึ้นตั้งแต่ ตอน 3 ทุ่มเมื่อคืนแล้ว สวยสวยมากๆ ข้างล่างนั่นก็จะเป็น บ้านคน เป็นไร่เป็นสวนมองเห็นถนนอยู่
那。